บ้ามันคือมักเถอะเว้ยเพลง บ่สิไปซะติ <laughs> อย่านะ ขอร้อง หลายๆมือตายอย่าอ่านประวัติ ขอเว้าขาดขาด ประวัติผมมันบ่ดี เมียแปดลูกเก้า กิ๊กอีกละสาวสามสาวสี่ อ่านไปแล้วมัน บ่ดี อายน้องอายพี่ อายลูกอายหลาน สิกินสิมา สิมวนก็เอากันโลด แต่กราบขอโทษ ประวัติอย่าเอามา อ่าน สิสวดจักคืน สิงันจักมือกะงัน กันแล้วแต่ลูกแต่หลานสิกินสิทานบ่ขัดบ่ขวง แต่มือสิเผา ให้เอาเล็งโยกเข้าเมมโลด ขั้นตอนทั้งหมด ก็ตามหีดเก่าคลองล่าง ฟ้าวสวดกุศลา ฟ้าวสักอนิจจะถวายบัง ฟ้าวเอาดอกไม้จันมาวาง จุดผุปังปังฟ้าวเผาฟ้าวกี เข้าใจแล้วน้อ นอครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ผมขอร้อง นี่เว้าจากใจจริงอีหลี บ่อยากเว้าให้ฟัง อดีตความหลังเคยมี ถึงข่อยนะสิตายเป็นผี ก็อายอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ แต่มือสิเผา ให้เอาละโยกเข้าเมมโลด ขั้นตอนทั้งหมด ก็ตามหีดเก่าของล่าง ฟ้าวสวดกุศลา ฟ้าวสักอนิจจาถวายบัง ฟ้าวเอาดอกไม้จันทน์มาวาง จุดพลุปังปังฟ้าวเผาฟ้าวจี เข้าใจแล้วเนาะ นอครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ผมขอร้อง นี่เว้าจากใจจริงอีหลี บ่อยากเว้าให้ฟัง อดีตความหลังเคยมี ถึงข่อยน่ะสิตายเป็นผี ก็อายอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ ถึงข่อยน่ะสิตายเป็นผี ก็อายอยู่เด้ เห็น ว่า ก็ได้ มักเถอะเว้ยเพลงนี้ มันสิไปเถอะเว้ย <laughs> โอ้ยซ้อมอยู่จนว่านี่นะ โอ้ย ซ้อมใกล้เล่นอยู่จนว่าพี่น้องเอ้ยมักคักแต่เพลงนี้ฮะ